สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียวจินนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าและการขับเครื่องบินนะครับ เริ่มจากการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ เข้าไปการตั้งค่า เข้าไป Key Binding เข้าไปตรงที่คนขับคนขับนะ Pilot ก็ตอนขั้นแรกก็กด Reset ไปก่อนเลยครับ Pin up เป็นเอ่อ Space Bar Pin down เป็น Ultimate ครับ แล้วตรงนี้ก็กด E X C ค้างไว้ครับ เพื่อแบบลบมันไป แล้วก็เอ่อตรงนี้ครับก็กดนะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปทางขวานะครับ และอันนี้ก็เลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายนะครับ ส่วน Look Up ก็ก็ลบทิ้งไปครับ ลบไปครับ Look Down ก็ลบครับ Look Right ก็ลบไปครับ Look Left ก็ลบไปครับ Free Look ก็เป็นเอ่อตัว Shift นะครับ อันนี้ออกจากเครื่องก็เป็นตัว P นะครับ เพราะว่าตัว E มันอยู่ใกล้กับ W D ครับ W A S D ครับ มันอยู่ใกล้ครับ เราอาจจะเผลอกดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจออกจากเครื่องบินเนี่ย แล้วต่อไปก็อันนี้ครับ ก็ไฟล์ก็กด E X C ออกครับ space bar เราแทนเป็นอันนี้ไปแล้วไง แทนเป็น pin up ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนขับเครื่องบินเลยนะครับ นี่ผมจะไปสอนขับเครื่องบินในอันนี้ practice นะครับ ก็กด practice lens นะครับ แล้วก็กด play เราก็รอไปก่อนนะครับ เพราะเพราะตรงนี้มันกดข้ามไม่ได้ด้วย
Troops, welcome to the range. It's here that you'll refine your skill sets to help you on the battlefield. There are several locations here, each focusing on a different aspect of combat. In your own time, try them all, and remember to always try to beat your personal best scores.
กด ready เลยครับ ไป เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กด E ค้างไว้ครับ แล้วเราก็วิ่งมาทางนี้ครับ
Welcome, soldiers. By now, I hope you feel more comfortable with all the tools available to you.
ครับวิ่ง มาทางเครื่องบินครับเครื่องบินอยู่ทางนั้น
Here you will be able to gain more experience and practice at your own pace.
อยู่ข้างหน้าเลยครับ เครื่องบิน
And use any equipment you find in the area.
ใกล้ถึงเครื่องบินแล้วครับ อันนี้เป็น teleport ครับ teleport กลับไปตรงนู้นนะครับ ที่เรามาครับ อ่ะ กด E ขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ให้เครื่องบินขับไปก่อนนะครับ พออย่างนี้ก็เราก็กด spacebar ครับ spacebar คือแบบขึ้นใช่ไหมครับ Alternate คือแบบเอาหน้าลง spacebar คือเอาหน้าขึ้น หันซ้ายแล้วก็หันเมาส์ไปทาง ทางซ้าย หันขวาแล้วก็หันเมาส์ไปทางขวา ผมออกข้างนอกละ คือขับเครื่องบินแบบมันก็มันก็ขับง่ายอยู่นะครับ ถ้าเราตั้งค่าเนี่ย ครับ ผมกด spacebar เนี่ยขึ้น แล้ว Alternate อยู่ใกล้ๆก็กดลง Alternate ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ครับการขับเครื่องบิน คือเครื่องบินก็ ก็ถ้าแบบ เออสมมุติว่ามัน ปีกมันไปชนแบบ เดี๋ยวผมไปชนกับเครื่องบินพวกนั้นให้ดู โอ้ผมว่าผมไปชนเสาดีกว่า ไม่โดนเหรอ ไม่โดนอีกแล้ว ชนยากว่ะ สมมติว่าปีกเครื่องบินมันไปชนอย่างนี้ครับ เห็นข้างล่างไหมครับ มันจะขึ้นสีแดงเนี่ย เห็นไหม ผมใช้ปีกซ้ายชน มันก็จะแบบเป๋ไปทางซ้ายครับ คือเนี่ย ใช้ Quick Repair ซ่อมไม่ได้นะครับ ต้องกดตัว X เพื่อซ่อมนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือกดตัว A ก็ ก็เนี่ยครับ อย่างนี้ครับ หันไปทางซ้าย กดตัว D ก็หันไปทางขวา ขึ้น ถ้าเราขึ้นก็กด เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ผมลืมบอกอันนี้เลย เนี่ย สมมุติว่าอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ มุมมองบุคคลที่สาม แล้วกดชิปไปอ่ะ มันจะเป็นการหันไปดูข้างหลัง แต่ถ้าเราอยู่ในเครื่องอ่ะ แล้วเราแบบกดชิปใช่ไหม แล้วเราก็หันเมาส์ไปทางขวา มันก็จะหันไปทางขวา หันไปทางซ้ายก็จะหันไปทางซ้ายครับ นี่ ผมบินให้ดู อย่าหมุนให้ดู นี่ กด spacebar แล้วก็หมุนเมาส์นะครับ นี่ เนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการกดตัว E เพื่อกระโดดออกเลยครับ ที่ผมบอกไปแล้วไงครับว่าตัว E มันอยู่ใกล้กับ W A S D ครับ เราอาจจะเผลอกดได้ อืม นี่ เครื่องบินครับ เครื่องบิน แต่สมมติว่าเราจะกระโดดใช่ไหม เราก็กดตัว P ครับ เพราะเราตั้งค่ามา ตัว P เป็นการกระโดดออกจากเครื่องบิน นี่ กระโดดออก กด Space Bar เพื่อใช้ร่มชูชีพนะครับ แต่ผมใช้ไม่ทัน โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็น เป็นไงบ้างครับ ถ้าได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เออ ผมลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งครับ คือ คือเราตั้งค่านี้ใช่ไหมครับ เออ เราตั้งค่า เนี่ย Ultimate เป็น เราตั้งค่าเป็น Ultimate แล้วใช่ไหมครับ คือมันก็จะไปซ้ำกับ อันนี้ครับ กด กดพูดในเกมครับ คือกดพูดในเกมมันก็ คือมันไม่จำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็ไม่มีใครพูดกับเรา ผมก็เลยกดทิ้งไปเลย กด E ค้าง นี่ทิ้งไปเลย หรือเพื่อนๆอยากจะพูดก็ตั้งค่าเป็นอักษรตัวไหนก็ได้ แล้วแต่เลย แต่ผมลบทิ้งไปเลยดีกว่า เพราะยังไงก็ไม่ได้สื่อสารกันในสควอตอยู่แล้ว